อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ Ghost Rider โอ้ยผมนึกถึงตอน ตอนคริสต์มาสเลยว่ะคริสต์มาสนี้ก็มีโอ้ยยกล้อด้วยโอ้ เชี่ย นึกว่าขับธรรมดาแต่มียกล้อด้วย
ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะเออ ฟังเอาไว้ซะ อ๋อ ลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะ รีบไปซื้อกันด้วย ราคาย่อมเยาด้วย รีบไปซื้อกันซะ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง
เอาวะแล้วเราไม่ได้เจอหน้าเกมนี้โคตรนานเลยนะครับแล้วก็กดอัดเกมนี้ด้วยเนี่ย <laughs> หวังว่าทุกๆคนจะคิดถึงกัน <laughs> นานขนาดไหนอะคิดดูแล้วกันคลิปล่าสุดนี้แม่งตอนครบรอบวันเกิด Evade นะสองเดือนที่แล้วแทบไม่ได้มีเวลาอัดคลิปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็อ่ะว่างก็แค่ตอนไลฟ์ตอนตอนเย็นๆอะแค่นั้นเองนะฮะอ่ะก็ไหนๆก็มีโอกาสได้อัดคลิปแล้วนะครับผมก็ได้ทำการอัดคลิปให้ทุกๆคนได้ดูแล้วกันอ่ะแล้วก็ในวันนี้นะครับก็ประจวบเหมาะเลยนะครับตอนนี้ก็ Evade เนี่ยได้มีอัปเดตฮาโลวีนนะครับปี สองพันยี่สิบห้า ในธีมของดอกไม้เม็กซิโก ใช่ปะใช่ป่ะนี่ไม่รู้นะอันนี้ผมมั่วเออนะครับมันก็เป็นธีมธีมแบบนะการ์ตูนโคโค่อะทุกคนนะเออเผื่อใครไม่รู้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับใน Changelog กันก่อนว่าเขาเพิ่มอะไรมาบ้างดูเหมือนว่าเนี่ยเขาจะเพิ่มในส่วนของโอ้ emote ใหม่เลยครับแล้วก็ skin ใหม่และ cosmetic ด้วยนะครับมากกว่าหกสิบอย่างเลยแล้วก็ map เนี่ยเขาทำมาใหม่เลยนะฮะมากกว่าสี่อย่างด้วยกันนะครับมากกว่าสี่ด่านแล้วก็อ่าเหมือนเขาเอาด่านของปีที่แล้วด้วยนะฮะมาแปดด่านนะครับผมเอากลับมาด้วยเป็นถือว่าเรื่องดีเลยนะครับผมนะจะได้แบบอ่ามีด่านหลากหลายนะครับในการเล่นเออนะครับก็ดีก็ดี <laughs> อุ้ยและนี่เลยเนี่ยทุกคน game pass ใหม่ เออชื่อว่า อีสิบอีคลิปหรอฮะเออ อังกฤษกูเกรดสี่ซะด้วย <laughs> นะครับก็จะเป็นเซตใหม่นะครับของอีเวนต์ฮาโลวีนเลยนะครับผมนะซึ่งเหมือนจะมีเวลาจำกัดด้วยนะฮะเหมือนจะมีเวลาจำกัดด้วยถ้าเกิดว่าอีเวนต์นี้หมดไปนะครับ game pass นี้ก็จะไปด้วยอ๋อนี่ไงเขียนชัดเลยนะครับว่า limited time เออนะฮะมาดู skin ของอีเวนต์ปีนี้กันนะครับว่ามันจะสวยเท่าปีที่แล้วหรือเปล่านี่ซึ่งลงนั้นก็แอบไปเล่นไปเก็บมาก็ได้แค่พันสองแต่มันใช้จริงๆเนี่ยก็เยอะกว่านั้นนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาสรุปทีหลังตอนท้ายอ่ะโอเคทุกๆคนนะครับถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วไปลุยกันเลยทุกคน อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอันเนี้ย คืออะไรอ่ะ <laughs> เขาชื่อว่า Breed Sensor มันมันคืออะไรวะทุกคน เหมือนก้อนอะไรสักอย่างอันนี้เลยครับเหมือนเปลือกหอยอะเปลือกหอยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ยนี่อะไรเนี่ยดอกไม้แล้วก็เทียนนะครับ เอออันนี้น่าจะเป็นนาฬิกานะทุกคนเนี่ยเออเนี่ย ตัวเลขก็บอกอยู่มันคือนาฬิกา สวยใช้ได้นะครับทุกๆคนนะฮะสำหรับ skin นี้แล้วก็จากซันเดอร์แลนด์เหรอครับ <laughs> เฮ้ยนี่อะไรอ่ะมันเป็นแบบทหารจ่าเหรอครับโอ้แล้วดูหน้าดิได้นอนยังเนี่ยจาด ทรงนี้น่า ทรงนี้ควรไปนอนนะเนี่ยจาดนะครับเออพักก่อนแม่บอกให้พักผ่อน อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ยโคมไฟเหรอเนี่ย โอ้ยสวยอยู่นะทุกคนเออเป็น feel แบบ trick or treat เนี่ยชื่อก็บอกอยู่ trick or treat นะครับจริงหรือหลอกนะฮะอันนี้คือเหมือนเป็นอะไรนะมันเป็นอ่าคม คุอะไรวะตะกร้าไอ้ตะกร้าที่แบบเด็กขอขอขนมอ่ะเออ เนี่ยตอนช่วงฮาโลวีนเนี่ยเด็กก็มาขอขนมแบบนี้แหละทุกคนเออ อันนี้ ดีดกีตาร์แต่แนวแต่แนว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 แต่แนว ไอดีดนะไม่ว่าแต่คนข้างหลังนี้ฟังแบบนั่งฟังชิลเลย <laughs> นะ เป็น feel นี้เป็น feel นี้ แล้วก็ต่อไปเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย โอ้มันเป็นท่าอุ้มอ่ะเนี่ยโอ้แล้วมันคนคนคนล้มแม่งกลิ้งหลุนๆอยู่ในฟักทองนะครับกลิ้งหลุนๆเป็นลูกขนุนอันนี้ไม่ใช่ลูกขนุนแต่เป็นฟักทองนะอันนี้ เดี๋ยวผมจะดูรวบๆไปละกันนะครับเดี๋ยวจะหยุดตรงที่แบบอะไรที่น่าสนใจอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะโอ้ย สวยจัดทุกคนถ้าลุงแรกถึงหน้านี้นี่ลุงก็น่าจะเลือกอันนี้อันแรกแล้วครับแล้วก็น่าจะเอามาใช้ด้วยอันนี้โคมไฟ ตะแกรงเหล็ก บาททีนี่นะพยักกินเอ้ยบาททยักกิน <laughs> เป็นเสือหรือไงเนี่ยพยัก อุ้ย อุ้ย จนกระทั่งผมมาเจอสิ่งนี้โอ้โห เอามาอีโมดนี้น่าจะมัน นะครับผมทุกๆคน เออขี่ยันรถแล้วอ่ะทุกวันนี้ นะ ทุกๆวันนี้ถ้าถ้ามันขี่ยันเครื่องบินด้วยผมก็ไม่แปลกใจแล้วครับสำหรับเกมนี้ <laughs> อนาคตขอเป็นเครื่องบินด้วยนะ ถ้าจะมีรถมีเรือมีมอไซค์แล้วอ่ะ ขอเป็นเครื่องบินด้วยไหมทีนี้แพทหน้าเลยแอดมินขอเป็นเครื่องบินเลย อันนี้อะไรเนี่ย อุ้ย แล้วทำไมมันทะลุอย่างนั้นอ่ะ โอ้โหแล้วยัดคนอุ้มนะครับอยู่ใน โรง เอออย่างนี้เลย แต่ก่อนอยู่ในโรงเนี่ยตอนนี้มันทะลุออกมาแล้ว <laughs> หุบเข้าไปก่อน <laughs> มันทะลุออกมาแล้ว แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย ปีกนะครับ ปีกเหมือนกัน ปีกเช่นกันอันนี้โอ้โหสามสีเลยครับ เขียวขาวแดง ไม่ก็โอ้แล้วมีหางด้วยนะไม่ใช่แค่ปีกเออมีหางงอกออกมาด้วยทั้งปีกทั้งหางนะครับเป็น feel แบบ ปีศาจร้ายอันนี้ อันนี้ก็เอฟเฟกต์เช่นกัน โอ้แต่รู้สึกว่าเอฟเฟกต์เท้านี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับสองอันติดเลย อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย <laughs> อุ้ย เกียวยมทูต อันนี้น่าจะเป็น emote เนาะอันนี้ไม่ใช่ท่าอุ้มเนาะ เออ สวยนะเอาทำไปเล่นไป emote dash น่าจะเท่นะครับท่านี้ อันนี้ปืนสลิงเหรออุ้ยเหมือนปืนสลิงแบ็กแมนเลยอะ เนี่ยค้างคาวเนี่ย มีออร่านะครับเพื่อความสวยความงามนะอันนี้ อุ้ย คนไฟลุกเหรออันเนี้ย คนไฟลุก <laughs> โอ้ยร้อนแรงร้อนแรง อันนี้ก็ด้วยเหรอเนี่ย เออหน้าที่แล้วก็มีแบบ นี้แล้วนะเอฟเฟกต์จากเท้า หน้านี้ก็เอฟเฟกต์เท้าเหมือนกัน เออ เออเขาท่าเว้ยเหมือนเขาพยายามแบบให้มันมีเอฟเฟกต์เท้าให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์หัวนี่มันมีเยอะแล้วนะฮะ เออน่าจะเป็น feel นั้น อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ Ghost Rider โอ้ยผมนึกถึงตอน ตอนคริสต์มาสเลยว่ะคริสต์มาสนี้ก็มีโอ้ ยยกล้อด้วยโอ้ เชี่ย นึกว่าขับธรรมดาแต่มียกล้อด้วย อันนี้ย้อนกลับมาก่อนมันทำให้ผมนึกถึงตอนสมัยอีเวนต์คริสต์มาสเลยนะฮะอีเวนต์คริสต์มาสเนี่ยก็จะมีอันนี้เหมือนกันนะครับมันก็จะเป็นมอไซค์น้ำแข็งอันนั้นอ่ะเออมันก็จะคล้ายๆกับอันนี้แหละนะครับ เอานี้มาดัดแปลงเป็นมอไซค์ไฟนะครับตรงกันข้ามจาก อ่ามอไซค์น้ำแข็งนะครับเป็น feel นั้น โอเคเรื่อยๆเรื่อยๆโคมไฟป้ายชื่อนะครับกำแพงนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย อุ้ยนี่ปืน warp เหรอปืนบิเชอร์นะครับ skin ปืนบิเชอร์ โอ้เป็นมังกรไฟเขียวนะอันนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับของหน้าอีเวนต์ปัจจุบันนี้ นะฮะเป็นสุริยุปราคาเหรอเนี่ย เออหรือ black hole วะ น่าจะ black hole หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ เออนะครับแต่เท่ดีนะสวยดีนะครับ แล้วก็ยังไม่หมดนะครับหน้าสุดท้ายเรายังมีของจากปีที่แล้วอืม มีอะไรบ้างอ่ะ อ๋อมีเข็มทิศ เข็มทิศหรือนาฬิกาในเข็มทิศเนาะ อ่ามีท่าเต้นด้วยอุ้ยแต่ว่าท่าเต้นนี้ผมยังไม่มีเหรอเนี่ยอุ้ยผมพลาดได้ยังไงปีที่แล้วผมก็เก็บหมดหรือว่าจะเป็นของปีอื่นที่ไม่ใช่ของปีที่แล้ว เออเป็นไปได้แล้วก็อะไรเนี่ยอุ้ยมีท่าตีนะครับผมตี ระนาดนะครับหรือหรือหรืออะไรนะ <laughs> อาจจะไม่ใช่ระนาดก็ได้นะนี่ เออเราก็เรียกสไทย โอ้ยมอไซค์สกูตเตอร์นะครับ อืมโอ้ยอันนี้ก็เอากลับมาเหรอ นะครับปืนสลิง เอฟเฟกต์หัวนะครับหัวเขียว นะฮะ อุ้ยถอดหัวนี่ก็มาเอ้ย ลุงว่านี่อันนี้ทุกคนน่าจะชอบนะถอดหัวอันนี้ แล้วมันขยับได้ด้วยนะจะบอกให้ เออ emote ได้ด้วยนะ โอเคทุกๆคนนะครับจากที่ลุงไปรวมๆกันมาแล้วนะฮะเรานั้นจะต้องเก็บอ่าทั้งทั้งหมดนี้นะครับแต้มทั้งหมดนี้ในการแลกแต่นี้เฉพาะของปีนี้นะก่อนนะของเฉพาะของปีนี้ก่อนถ้าเราเก็บครบทั้งหมดนี้นะครับเราจะต้องใช้ทั้งหมด ห้าพันแปดร้อยสี่สิบ เลยทีเดียวนะฮะทุกๆคนแต่ถ้ารวมกับของปีที่แล้วเนี่ยนะฮะก็จะแพงขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น เก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เลยโอ้โหงอกขึ้นอะ <laughs> โอ้ยแต่ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะครับเก็บแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะมาแชร์เทคนิคในการเก็บ ในคลิปหน้าๆนะครับว่ามันเก็บอะไรยังไงนะครับโอเคนะครับก็สรุปก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแต้มทั้งหมดที่เราต้องเก็บนะครับก็ ของทั้งหมดนี้นะครับ ห้าพันแปดร้อยสี่สิบ แล้วก็รวมของ ถ้ารวมของเก่าของปีที่แล้วนะครับก็ประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นั่นเองทุกๆคนโอเคนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่เพียงเท่านี้นะฮะก็มาดูของอีเวนต์ประมาณนี้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างแต่ส่วนในคลิปหน้าๆเนี่ยเดี๋ยวจะไปลองเล่นกันนะครับว่าจะในอีเวนต์เนี่ยมันจะมีอะไรแปลกใหม่ให้เรารับชมกันบ้างนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวลุงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าหากชื่นชอบอะไรยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่งซื้อเสื้อลุงด้วยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเช่นกันนะจ๊ะเออแล้วก็แล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยนะครับขี้เกียจในการฟาร์มแต้มนะครับ evade นะครับผมลุงก็มีรับจ้างเหมือนกันนี่เลยขึ้นมานะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ทุกๆคนสามารถติดต่อลุงได้นะครับที่ส่วนตัวลุงได้เลยเนี่ยฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับลุงก็ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ครับผม บุยบุย กิ้วกิ้ว <laughs> มีกิ้วกิ้วด้วยเว้ยปกติไม่เคยพูดนะฮะ